นิทานเสริมความเข้าใจในวทนเรื่อง ดอนบักหุ่งพัฒนา ณ หมู่บ้านดอนบักหุ่ง หมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยมะละกอ มะละกอหมู่บ้านดอนบักหุ่งลูกใหญ่เนื้อหวาน ยายรับประกันความอร่อย <laughs> ทุกบ้านจะปลูกมะละกอไว้หลังบ้าน เมื่อออกผลก็จะนำมาขาย เราจะนำมะละกอไปขายที่ตลาด
เราจะนำมะละกอไปขายที่ตลาด
เมื่อทุกบ้านปลูกแต่มะละกอ ขายแต่มะละกอ มะละกอก็เลยมีราคาถูก เงินที่ได้ก็น้อย บางครั้งก็ขายไม่ได้ เพราะมะละกอมีจำนวนมากเกินไปในท้องตลาด เราจะทำยังไงดีตา มะละกอขายไม่ได้เลย <laughs> นั่นนะสิยาย ชาวบ้านจึงได้มีการร้องทุกข์ไปถึงผู้ใหญ่บ้าน เรื่องมะละกอเต็มท้องตลาด ทำให้ขายไม่ได้ ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ขาดรายได้ ผู้ใหญ่บ้านจึงคิดหาแนวทางช่วยเหลือลูกบ้าน วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านจึงได้เชิญเจ้าหน้าที่จากอำเภอมาให้ความรู้ชาวบ้านในการนำวทนมาใช้ในหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆจากมะละกอ เราจะนำมะละกอที่มีมาแปรรูปกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบ ทำน้ำผลไม้ หรือทำน้ำมะละกอ หรือทำมะละกอกระป๋อง ชาวบ้านจึงนำมะละกอที่ขายไม่ได้มาช่วยกันแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะละกออัดกระป๋อง ส้มตำกระป๋อง มะละกออบแห้ง น้ำมะละกอ แชมพูมะละกอ เงินที่ได้ก็จะถูกเก็บไว้ในสหกรณ์ดอนหมักหุ่ง เพื่อปันผลให้กับชาวบ้านต่อไป ผลิตภัณฑ์แปรรูปมะละกอของบ้านดอนบักหุ่ง มีคุณภาพ ได้รับการยอมรับ และถูกส่งออกนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็น มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศในเขตภูมิภาคอาเซียน และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าทั้งอร่อย ทั้งหวาน และให้คุณประโยชน์มากมาย หลังจากมีการนำวทนมาใช้ในบ้านดอนบักหุ่ง เศรษฐกิจในหมู่บ้านก็ดีขึ้น รายได้ก็มากขึ้น ฐานะของชาวบ้านก็ดีขึ้นตามไปด้วย ช่วงนี้ ราศีคนมีตังมันจับเราจริงๆนะตา ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะวทนทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะยาย พวกเราขอขอบคุณวทนที่ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเรา สอนและแนะแนวทางการตลาดทำให้มะละกอของเราขายออก